สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาวอีสานอีกแล้ว คนเก่าคนเดิมเนาะค่ะ มื้อนี้คลิปสั้นๆ ค่ะ เอาเสื้อโปโลมาฝากพี่น้องป้องปาย อสม. เนาะค่ะเนาะ อันนี้สิเป็นออเดอร์จากโคราชค่ะ อำเภอจอหอนะคะ ลูกค้าน่ารักมาก ล็อตที่ 2 แล้วค่ะ จัดส่งลงลังส่งไปให้แล้วเด้อ มีทุกไซส์ให้เลือกเลยนะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย สามารถสั่งปักชื่อหมู่บ้านได้เลยนะคะ เป็นเสื้อโปโลค่ะ พร้อมปักโลโก้หน้าหลัง ฝากไว้ให้ติดตามเด้อค่ะ เพจอิสานหลงปายเหนือก็มีจ้า
ตอนนี้ก็กำลังตัดผ้าอยู่ค่ะ วัตถุดิบที่เอามาเฮ็ดเสื้อนี่เนาะ ม่วงมะปรางค่ะ ตอนนี้ก็กำลังตัดส่งให้ลูกค้าเชียงใหม่ แล้วก็ลูกค้าที่กำลังสั่งจองเข้ามาอีกนะคะ ม่วงมะปรางเราตัดเอง เย็บเอง ผลิตเอง ปักเองทุกอย่างเลยค่ะ ที่ร้านปายฟีฟ่า ตอนนี้กำลังขะมักเขม้นตัดเสื้อเนาะค่ะเนาะ รอรับเลยเด้อจ้า ปลายทาง